ณ เมืองปอมเปอี ประเทศอิตาลี ปีคริสต์ศักราช 79 ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงของวันหนึ่ง ในปลายฤดูร้อนอันเงียบสงบ เมืองโบราณแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ใต้เงาของภูเขาไฟวิสุเวียส ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในประวัติศาสตร์ การปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทำให้ก๊าซร้อนจัดและลาวาได้พุ่งเข้าโอบล้อมตัวเมือง และพื้นที่โดยรอบอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกลืนหายไปในพริบตา ผู้คนนับพันต่างถูกฝังทั้งเป็น และเมืองที่เคยเป็นบ้าน กลับกลายเป็นสุสานไปในทันที เกือบ 2,000 ปีหลังการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ เมืองปอมเปอียังคงอยู่ในสภาพราวกับถูกหยุดเวลาไว้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นการปะทุประเภทที่เรียกว่า การปะทุแบบไพโรคลาสติก ซึ่งทำให้เกิดกลุ่มเมฆขี้เถ้าและเศษซากภูเขาไฟ ที่มีอุณหภูมิสูงหลายร้อยองศา ไหลลงมาจากภูเขาด้วยความเร็วสูง และทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า อย่างไรก็ตาม ความร้อนมหาศาลจากกลุ่มเมฆนี้กลับมีผลที่น่าทึ่งอย่างมาก นอกจากจะเผาผลาญทุกสิ่งแล้ว ยังทำให้เกิดกระบวนการคาร์บอไนเซชัน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรม วัสดุอินทรีย์ ซากมนุษย์และซากสัตว์ ทุกสิ่งยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ ใต้เถ้าถ่านภูเขาไฟเป็นเวลากว่า 2,000 ปี ทุกวันนี้ซากเมืองปอมเปอีที่ถูกขุดค้นขึ้นมา ได้เปิดโอกาสให้ทั้งนักโบราณคดีและนักท่องเที่ยว ได้สัมผัสกับภาพอันน่าตื่นตะลึงของเมืองโบราณที่ถูกทำลายไปในพริบตา และหนึ่งในสิ่งที่น่าค้นหาที่สุด ที่ถูกพบใต้เถ้าภูเขาไฟจากการปะทุของวิสุเวียส ก็คือโครงสร้างโรมันโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองปอมเปอี สถานที่แห่งนั้นรู้จักกันในชื่อ วิลล่าเดอปาปิรี เป็นคฤหาสน์หรูของชาวโรมัน ที่ตกแต่งด้วยประติมากรรมหินอ่อนและสำริดอันงดงาม สถานที่แห่งนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1750 โดยกลุ่มคนขุดบ่อน้ำที่กำลังเจาะอุโมงค์ลงไปลึกประมาณ 20 เมตร ผ่านชั้นเถ้าภูเขาไฟ ก่อนจะพบเข้ากับพื้นหินอ่อนสีสันสดใส ที่จัดเรียงเป็นลวดลายตระการตา ประกอบด้วยหินอ่อนสีแดงและเหลืองที่ตัดกันอย่างลงตัว นักวิชาการเชื่อว่า วิลล่าแห่งนี้เคยเป็นบ้านพักตากอากาศของลูเซียส วุฒิสมาชิกแห่งโรมัน ซึ่งเป็นสมาชิกตระกูลขุนนางเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น เถ้าภูเขาไฟที่ถมทับวิลล่าเดเปปิ ไม่เพียงแต่รักษาโครงสร้างทางกายภาพของคฤหาสน์ไว้ได้เท่านั้น แต่ยังเก็บรักษาห้องสมุดอันล้ำค่า ที่ภายในบรรจุม้วนกระดาษปาปิรุสกว่า 1,800 ม้วน ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกแนวคิดและงานเขียน ของผู้คนที่มีชีวิตอยู่เมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้ว ครั้งแรกที่มีการขุดค้นเมืองปอมเปอีและพบสิ่งของต่างๆ แต่คนที่ค้นพบไม่ทราบว่ามันคืออะไร พวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นชิ้นส่วนของกิ่งไม้หรือท่อนไม้ เพราะมันถูกม้วนเก็บไว้และถูกคาร์บอนไนท์จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งตระหนักว่า สิ่งเหล่านี้คือม้วนกระดาษปาปิรุส ห้องสมุดของวิลล่าเดเปปิมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นห้องสมุดเดียวจากยุคโบราณที่ยังคงหลงเหลือพร้อมเนื้อหาภายใน มีการพบม้วนกระดาษที่มีอายุจากศตวรรษที่ 3 2 และ 1 ก่อนคริสตกาล รวมทั้งศตวรรษที่ 1 หลังคริสตกาล ประมาณ 300 ม้วนได้รับการเปิดออกแล้ว มีทั้งบทกวี การวิจารณ์วรรณกรรมและประวัติศาสตร์บางส่วน แต่หลายม้วนมีการม้วนแน่นและคาร์บอนไนท์จนเกินไป ทำให้ยังไม่มีการเปิดอ่านม้วนเหล่านั้น ความกลัวที่จะทำให้ม้วนกระดาษเสียหาย ทำให้มันยังคงไม่ได้รับการเปิดออกมานานกว่า 100 ปี แต่เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ได้เปิดโอกาสให้มีการอ่านม้วนกระดาษโบราณเหล่านี้ วิศวกรจากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยเคนตักกี้ ได้พัฒนาเทคนิคใหม่ที่เรียกว่า การคลี่ม้วนเสมือน ซึ่งใช้เครื่องเอ็กซเรย์ที่ทันสมัยในการสแกนม้วนกระดาษ โดยไม่ทำให้เกิดความเสียหาย การคลี่ม้วนเสมือนที่พวกเขาพัฒนาขึ้น สามารถทำให้ได้มุมมอง 360 องศา ของวัตถุที่หมุนไปข้างหน้าแสงเอ็กซเรย์โดยไม่ต้องเปิดม้วนกระดาษจริงๆ ทำให้สามารถศึกษาเนื้อหาได้โดยไม่ทำให้ม้วนกระดาษที่มีคุณค่าถูกทำลาย นักวิจัยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า นี่คือม้วนกระดาษที่มีอายุ 2,000 ปี ซึ่งเมื่อดูในภาพตัดขวาง เราจะเห็นว่าเกิดความเสียหายมีบางส่วนที่หายไป และบางช่วงที่แตกหัก ตอนนี้เรากำลังใช้ซอฟต์แวร์ของเราในขั้นตอนที่ 2 ซึ่งก็คือการติดตามเส้นม้วนกระดาษทั้งหมด เพื่อให้เราสามารถสร้างแบบจำลอง 3 มิติ ที่ช่วยให้เราสามารถแผ่แผ่นกระดาษออกได้ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราก็จะได้ภาพที่เห็นทางซ้ายมือ ซึ่งเป็นม้วนกระดาษที่ถูกคลี่ออกจนสมบูรณ์ ในเนื้อหาบางส่วนเขียนไว้ว่า นี่คือคำพูดจากเดโมกราติส นักปรัชญากรีกผู้มีชื่อเสียงในยุคต้นๆ และเป็นผู้เสนอแนวคิดร่วมกับผู้อื่นว่า วัสดุต่างๆประกอบด้วยอะตอม ซึ่งมันน่าทึ่งที่นักปรัชญากรีกเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ได้ตั้งสมมุติฐานเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้ในปัจจุบัน ว่ามันเป็นจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ จนถึงตอนนี้ ทีมงานสามารถสแกนม้วนกระดาษได้2ม้วนเต็ม และชิ้นส่วนหลายชิ้น พวกเขาหวังว่าในอนาคต เทคโนโลยีจะพัฒนาไปอีกขั้น และช่วยให้พวกเขาสามารถเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมจากม้วนกระดาษเหล่านี้ได้ แต่ในม้วนกระดาษที่มีอายุ 2,000 ปีนี้ จะมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง หนึ่งในความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นที่ถูกกล่าวถึง คือจดหมายต้นฉบับของอัครสาวกเปาโลของพระเยซู อาจจะถูกเก็บไว้ในห้องสมุดของวิลล่าเดเปปิ ห้องสมุดนี้ถูกสร้างขึ้นประมาณ 40-50 ปี หลังจากการเสียชีวิตของพระเยซู ในช่วงนี้อัครสาวกกำลังเดินทางไปเผยแพร่ศาสนาในพื้นที่ต่างๆ ถ้าหากจดหมายจากอัครสาวกเปาโลได้แพร่หลาย และถูกนำเข้ามาในคลังสะสมของที่นั่น การค้นพบเช่นนี้จะเป็นการค้นพบเอกสารคริสเตียนที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามี ซึ่งแทบจะย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาของพระเยซูและเหล่าอัครสาวก การใช้เทคนิคเหล่านี้ในการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ ในแบบที่ใกล้เคียงกับการสืบสวนสอบสวน จะช่วยเผยสิ่งที่น่าประหลาดใจออกมา และเราจะได้เปิดเผยความลับที่มากกว่าที่เราคาดคิด ในปี 1900 ใกล้ชายฝั่งของเกาะเล็กๆในกรีซที่ชื่อว่าแอนติไคเทรา ขณะที่กลุ่มนักดำน้ำชาวกรีกกำลังล่าสปันทะเลอยู่นั้น พวกเขาก็พบกับซากเรือโบราณ ซึ่งเป็นซากของเรือการค้าจากยุคโรมัน และไม่นานก็พบว่า เรือลำนั้นมีวัตถุโบราณอยู่มากมาย ในช่วงระหว่างปี 1900 ถึง 1902 การสำรวจครั้งใหญ่ถูกจัดขึ้นจากกรีซ เพื่อดึงสิ่งของทุกอย่างที่สามารถพบได้บนเรือ นอกจากรูปปั้นและหินอ่อนแล้ว ยังมีเครื่องแก้วสวยงาม และสิ่งอื่นๆที่ทำให้เห็นได้ว่าเรือลำนี้น่าจะล่มในยุคโบราณ มีการกู้คืนสิ่งของล้ำค่าจากซากเรือหลายชิ้น รวมถึงกล่องไม้และทองแดงที่เคลือบด้วยปะการัง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นนาฬิกา สิ่งนี้มีลักษณะแปลกประหลาดและไม่สามารถอธิบายได้อย่างง่ายดาย เมื่อเปิดดูข้างในนั้น กลไกของกล่องพบว่ามีเฟืองอยู่ภายใน โดยส่วนที่เหลือของสิ่งของในซากเรือ บ่งบอกว่าเป็นของจากโลกคลาสสิก แต่เฟืองที่พบไม่เคยเห็นมาก่อนในยุคนั้น และในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่า ชิ้นส่วนทองแดงนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พิเศษอย่างยิ่ง สิ่งประดิษฐ์นี้ถูกส่งไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติทางโบราณคดีในกรุงเอเธน นักโบราณคดีได้กำหนดอายุของมันให้ตรงกับช่วงศตวรรษที่2ก่อนคริสตกาล พร้อมกับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆที่พบในซากเรือ แต่พวกเขายังคงไม่สามารถระบุได้ว่า วัตถุที่มีเฟืองนี้ทำหน้าที่อะไร มากกว่า 50 ปีหลังจากการค้นพบ ฟังก์ชันของมันยังคงเป็นปริศนา แต่ในปี 1951 นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษเดริก จอห์นโดเอไพรก็เริ่มทำการตรวจสอบสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้อย่างละเอียด ภายในกล่องมีการทำงานของอุปกรณ์ที่มีความซับซ้อนสูง ในตอนนั้นกลไกของมันถูกทำลายและถูกแบ่งออกเป็นชิ้นๆ มีชิ้นส่วนหลักๆทั้งหมด 7 ชิ้นที่ถูกติดป้าย A ถึง G และยังมีชิ้นส่วนขนาดเล็กอีก 75 ชิ้น จากการศึกษาของไพรเขาได้ให้ความสนใจใหม่กับกลไกนี้ และสามารถประกอบชิ้นส่วนหลักๆกลับเข้าด้วยกันได้ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์สามารถประกอบชิ้นส่วนของเครื่องมือที่ถูกทำลาย ให้กลับไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว มันถูกเรียกว่ากลไกแอนติรา ซึ่งได้รับชื่อจากการค้นพบบนเกาะที่มีชื่อเดียวกัน ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกว่าส่วนใหญ่ทำจากทองแดง และอาจเคยถูกบรรจุในกล่องไม้ ที่มีแผ่นทองแดงปกคลุมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กลไกนี้มีขนาดประมาณกล่องรองเท้า โดยมีหน้าจอแสดงผลหลักสองด้าน คือด้านหน้าและด้านหลัง อาจมีด้ามจับที่ด้านข้างเพื่อหมุนให้เครื่องทำงาน ที่หน้าของเครื่องมีกลไกที่ดูคล้ายกับหน้าปัดนาฬิกา ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการอธิบายมัน ในเดือนมิถุนายนปี 1959 ไพรได้เผยแพร่การค้นพบของเขาในวารสารวิทยาศาสตร์อเมริกา และอธิบายว่า กลไกแอนติราเป็นคอมพิวเตอร์โบราณของกรีก มันเป็นคอมพิวเตอร์อนาล็อกที่ใช้ล้อและเฟือง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราจะไม่พบอีกเลยจนถึงศตวรรษที่ 19 แต่ถ้ากลไกแอนติราจริงๆแล้วคือคอมพิวเตอร์โบราณ แล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อทำอะไรกันแน่ ในปี 2005 ทีมวิจัยนานาชาติที่รู้จักกันในชื่อโครงการวิจัยกลไกแอนติรา ได้ใช้เทคโนโลยีการสแกนขั้นสูงเพื่อถ่ายภาพ 3 มิติ ที่มีรายละเอียดของการทำงานภายในของเครื่องมือนี้เป็นครั้งแรก และผลลัพธ์ที่ได้ก็เกินความคาดหมายไปมากกว่าที่ทุกคนสามารถจะจินตนาการ การใช้เทคโนโลยีเอ็กซเรย์โทโมกราฟีได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงโครงสร้างเฟืองที่เครื่องมือมี รวมถึงการอ่านทั้งหมดของอักษรที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งการเขียนเหล่านี้เป็นเหมือนคู่มือคำแนะนำที่อธิบายว่า เครื่องมือนี้ทำอะไร และมีหน้าที่อย่างไร และจากการเขียนเหล่านี้ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เครื่องมือนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงตำแหน่งของดาวเคราะห์ รวมถึงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ กลไกแอนติราเป็นเครื่องคำนวณทางดาราศาสตร์ ที่สามารถจำลองการหมุนรอบของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์ 5 ดวงที่สามารถมองเห็นได้ในสมัยโบราณ ได้แก่ดาวพุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัสบดีและเสาร์ โดยผ่านการทำงานของเฟืองที่จำลองการหมุนรอบของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์เหล่านั้น ชาวกรีกได้คิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับจักรวาลว่ามันทำงานอย่างไร และมันหมายถึงอะไรที่จักรวาลนี้จะมีลักษณะเป็นเครื่องจักรกล